หัวใครหัวมันนะครับ <laughs> ประกาศเตะ
เอาเตะก่อนนะ เตะคุณเห็นว่าพอโอ้อยากอัพอยากผิดพอผมก็เตะเลย
เออ
ได้
กลัวโดนพ่อครับกลัวโดนพ่อเลย
ไม่ได้หรอกจะกี่ได้ เออ เอาได้ไหม
เออ แม่นแม่น
เจ็บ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  เจ็บ เจ็บบนเจ็บ เดี๋ยวเจ็บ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 เอาเอา เจ็บ เปล่าเห็นได้ไงตีหนึ่งนะ อันนี้ใจหนึ่ง
กินไปแล้วเนาะ
หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง
ฝนรู้ตัวใครตัวมันนะ ขาข่อยแห้งตาบดี
ได้อยู่ได้อยู่ ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ
บอกว่าขาข่อยบ่ดี
เจ็บ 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 บน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ตายจริงตายจริง
อาจริงเลยมัน เอาจริง เอาจริงบ่ ไป ไป เจ็บ เอา
มามา ห่วงนี่เห็นป่ะห่วงโอ้ เออโต๊ะเออเออโต๊ะ
วางเสาให้ง่ายดูเอา บ่ต้องนั่ง
ไม่ไปไปใจไม่ไปไปใจมา
มามามาพ่อเลยล่ะเต้นเอาดีกว่า
เรียกขาที่ทางพี่
เดี๋ยวไอ้ดาวซ่อมกับดาวเรื่องเรียกประกาศดาวจะบิน
ว่าเจ้าสมอนั่นเอา
นี่นาแม่หน่อยยังไปหาแม่ไพ่พุ่น
ดาวจะบิน
ไปปังเสาอยู่กันยังนั่งไปจนได้
เอาโกตากขามา
ไปตากที่นอนอยู่
ไอ้ดาวเรื่องมายืนบัง
ตั้งไว้ก่อน
ไปอันสนามน่ะ
ถ้าเจ้าของจับกินซุมือกับหูอี
โอ้ยมึงปัง แม่งดีเลยเอ๊ะ
ดาวเรือง
เอา
ขอบคุณจ้าน้องแป้ง
เอารับลูก
โอ้ยก็สิไปบังอยู่ใส่ดอก
เจ็บทุ่ง เฮ้ย โอ้ย ก็เป็นไปสั่น เดี๋ยวมาเอา
จับจับจับ
เอา
จับมือเลย เฮ้ย
เตะไปก่อนนะ
พ่อพ่อพ่อไปเต้นเอาพี่ว่ามา
พักกันหันไปด้านไหนไปทางนั้นนะลูกไม่ยอมเจอเพื่อน นะ ป้ากระยากนะ
เอาไม่ไม่ไหนมึง อยากตัวใหญ่มันต้องกล้าดิ ตั้งไหมเจ็บ เจ็บ เจ็บ
เด้อแค่
ทุ่ง เจ็บมาเจ็บเจ็บคนเจ็บทุ่งเจ็บ ทุ่งเฮ้ย
เตะมาแล้วโอ้ย
พวกเขาพวกเขา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมดู ดูครับดู
จับกล้อง มันติดกล้องครับ ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้
เอาแบบนี้แหละเอาเลยมาบ่ใกล้เราไกลอยู่
มันพูดโอ้
<laughs> ได้ครับ
โอ้ย
มาดูกันว่าลูกชายจะกล้าไหม
เอาเจ็บเจ็บเจ็บ
สวัสดีครับป้าแขก มาเบิ่งกันได้เด้อครับเด้อ หัวไก่หัวมันเด้อครับเด้อ
เก่งกว่า
ประกาศตี
เตะคุณเห็นว่าพอโอ้ยอยากอยากผิดพอผมก็ตีเลย
เออ กลัวโดนพ่อครับกลัวโดนพ่อเลย
ไม่ได้หรอกจะกี่ดาว โอ้ย
ปากแล้วหกสิบมัดน่ะ
เอาได้ไหม
เอาเน็บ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 บอลมาแล้ว
เอาหกสิบมัดลูก
เอาที่มาที่มา
สวัสดีครับ
เอาไปเชียงไปหนังหกสิบมัดลูก
นายประกาศนายหนีบบอลไปแล้วครับ
โอ้ย
หนีบบอลง่ายแล้ว
ไปแล้วก็ต้องออกมา
หกสิบมัดมาจากทานนี่โบหกสิบมัด
นี่นี่นี่
เอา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 
ใช่รักพ่อมาก
เอาเตะ
เอามือปีหน้าไว้ในเด้อ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บ่ไว้ใจแล้วเขาบ้านดอกเด้อ
เอฟซีหกสิบมัดได้ไงจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ยายอันมาเลย
ก็ไม่ได้เปิดหกสิบมัดเนาะไม่ได้เปิดหกสิบมัดก่อนไม่นั่งไอ้ลูกเพิ่นบอกว่าหกสิบมัดเนาะ
ไม่กล้าครับหนีบบอลไปแล้วหนีบบอลไปแล้ว
เอฟซีครับดาวไม่กล้าเตะ
ยายอันมานั่งเลย
ดาวไม่กล้าเตะดาวหนีบบอลไปแล้วว่าบอลเอาออกมาก็ไม่ได้
อยากติดหัว
อยากถึงพ่อเขาก็
เออ
ให้ให้ยายอันมานั่งนะเฮ้ย
เอ๊ะ
ยายมานั่งเรา
เฮ้ยลบเลยนะ
บอเตะครับบอเตะ
เอาเลย
เกิดมาถึงข่อยเด้
เอาเอาถึงแล้ว
หันหลังหันหลังเด้อหันหลังเด้อ
อยากไม่ได้พ่อมัดเด้
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณครับอ่าพี่กิ่งขอบพระคุณครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเว้ย
ก่อนมันก็เดินไปแล้ว
ไป เดี๋ยวปิดตาไว้นะเอาไป
นี่ใช่ไหม
เดินไป เดิน มาแห้งมาแห้งเดิน
เออ
เรียกเปล่าแล้วแม่ เอาตั้งดีๆเอาปิดตาไว้ปิดตาไว้เออ
มันจะถูกลาคน
พอมันจะปิดตาไว้ซื้อนะ
รักพ่อครับไม่กล้าเตะ
มันเป็นอยู่แล้วดาวเป็นอยู่แล้ว เดี๋ยว
โอ้เสียงดังทำไมสิดิ
เดี๋ยวเอาเฮ้ย
เออ
ยัง
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เจ้ากับปิดตาไว้คือเหมือนจะไม่ต้องไม่ต้องต้องต้องคนตัว ทำไม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เออ แม่นแม่น
ปิดเลยปิดเลยนะ
เมื่อกี้โดนนะครับแม่แม่เมื่อกี้โดน
เจ๊
โดนเต็มเต็มเลย
พอแล้วพอแล้วได้แล้วหกสิบมัด
อะไรหกสิบมัดได้แล้ว
เมื่อกี้โดนเต็มเต็มเลยแม่แม่
พอพอพอแล้วพอแล้ว ว่าแม่นคนเตะอัดกันได้สั่งเตะอัด
นี่เขียนไว้ใช่ไหม
โอ้แม่นแล้ววันนึงเลย
ไม่เขียนแล้ว
โอ้ได้เป๊ะแล้ววันนึงเลย
ได้บ่ละบัดนี้เป็นไหนบ่ล่ะ
ได้เป็นไงอยู่แล้วเราหกสิบมัดเลย
แม่นบ่
ดาวประกาศเตะอัดพอเนาะ
พี่ยุพิน
หยด ร้อยขอบคุณมากๆนะครับผม
เอฟซีเห็นบ่วันนึงเนี่ย ได้บ่ ไม่กล้าเตะ พ่อฉลาดคัก เออพี่แขกว่าพ่อพ่อว่าสันโอ้มันนึงแม่นคักเลยว่าเมื่อกี้อะ